เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup
สิบสองนาฬิกาสิบเอ็ดนาทีสัณหพจน์ลาออกตำแหน่งรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐรับผิดชอบเสนอความเห็นชงนายกรัฐมนตรีปรับครม.ขออภัยทำให้เข้าใจผิด สิบสองนาฬิกายี่สิบสี่นาทีกระทรวงกลาโหมประณามการกระทำของกลุ่มผู้ชุมนุมบางคนที่ก้าวล่วงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ สิบสองนาฬิกาสามสิบสองนาทีธวัชชัยแพงไทยผู้ช่วยผอ.เขตสาทรเผยประชาชนกลุ่มเสี่ยงจองคิวตรวจโควิด สิบเก้า เชิงรุกสวนลุมพินีพบผล เอ ที เค เป็นบวก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีประชาชนทยอยเดินทางเข้ารับการฉีดวัคซีน SCB สำนักงานใหญ่อย่างต่อเนื่องยังคงเปิดให้ผู้สูงอายุและคนท้อง Walk in ล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบหกนาทีแตงโมควงพ่อตุ๊กปิยพงษ์ขึ้นศาลลุยฟ้องเกรียนคีย์บอร์ดฉุนกล่าวหาล้มบ่อนไทยดี
เกาะติดสถานการณ์ข่าว ไอ เอ็น เอ็น News Roundup